Guten Morgen.
สวัสดีตอนเช้า
Morgen.
อรุณสวัสดิ์
Guten Morgen, mein Schatz.
อรุณสวัสดิ์นะที่รัก
Morgen, Liebling.
อรุณสวัสดิ์ที่รัก
Guten Morgen, mein Engel.
อรุณสวัสดิ์นางฟ้าของฉัน
Guten Morgen, Süße.
อรุณสวัสดิ์หวานใจของฉัน
Guten Morgen, mein Herz.
อรุณสวัสดิ์ดวงใจของฉัน
Guten Morgen, Traumfrau.
อรุณสวัสดิ์หญิงในฝันของฉัน
Na, mein Schatz.
ว่าไงจ๊ะที่รัก
Schön, dich zu sehen.
ดีจังที่ได้เห็นคุณ
Guten Morgen, mein Sonnenschein.
อรุณสวัสดิ์แสงตะวันของฉัน
Hallo, wach?
ฮัลโหลตื่นแล้วเหรอ
Morgen, Kleines.
อรุณสวัสดิ์ตัวเล็ก
Guten Morgen, du Schöne.
อรุณสวัสดิ์ยอดรักผู้งดงาม
Schön, dass du da bist.
ดีจังที่คุณอยู่ตรงนี้
Willkommen am neuen Tag.
ยินดีต้อนรับสู่วันใหม่
Ich hab dich vermisst.
ฉันคิดถึงคุณ
Du bist das Erste, was ich sehe.
คุณคือคนแรกที่ฉันเห็นในเช้านี้
Guten Morgen, mein Held.
อรุณสวัสดิ์ฮีโร่ของฉัน
Guten Morgen, Prinzessin.
อรุณสวัสดิ์เจ้าหญิง Guten Morgen.
สวัสดีตอนเช้า
Morgen.
อรุณสวัสดิ์
Guten Morgen, mein Schatz.
อรุณสวัสดิ์นะ ที่รัก
Morgen, Liebling.
อรุณสวัสดิ์ที่รัก
Guten Morgen, mein Engel.
อรุณสวัสดิ์เทวดาของฉัน
Guten Morgen, Süßer.
อรุณสวัสดิ์นะ
Guten Morgen, mein Herz.
อรุณสวัสดิ์ดวงใจของฉัน
Guten Morgen, Traummann.
อรุณสวัสดิ์ชายในฝันของฉัน
Na, mein Schatz?
ว่าไงจ๊ะที่รัก
Schön, dich zu sehen.
ดีจังที่ได้เห็นคุณ
Guten Morgen, mein Sonnenschein.
อรุณสวัสดิ์แสงตะวันของฉัน
Hallo, wach?
ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอ
Morgen, Kleiner.
อรุณสวัสดิ์ตัวเล็ก
Guten Morgen, du Schöner.
คุณ คนหล่อ
Schön, dass du da bist.
ดีจังที่คุณอยู่ตรงนี้
Willkommen am neuen Tag.
ยินดีต้อนรับสู่วันใหม่
Ich hab dich vermisst.
ฉันคิดถึงคุณ
Du bist das Erste, was ich sehe.
คุณคือคนแรกที่ฉันเห็นในเช้านี้
Guten Morgen, mein Held.
อรุณสวัสดิ์ฮีโร่ของฉัน
Guten Morgen, Prinz.
อรุณสวัสดิ์เจ้าชาย